วัดป่าน้ำบุ้น อยู่ถัดจากเขื่อนสิรินธรไปประมาณ 700 เมตร แยกจากถนนใหญ่ไปประมาณ 1 กิโลเมตร บริเวณวัดเป็นชายป่า
เจอ ไหนว่าน้ำบุ้นไม่เห็นมี ข้างหน้าเราใช่ไหม ทำไมไม่เห็นมีลิงสักตัว ข้างหน้านี่แหละ ตรงนี้แหละแต่ลิงไม่มีเลย ยังเหลืออยู่ไหมน้ำเนี่ย อ้าว มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
มีบ่อน้ำบุ้นตั้งอยู่
อ้าวเขามีท่อไม่ใช่เหรอครับ
บ่อน้ำนี้เป็นบ่อน้ำเย็น มีน้ำผุดมาจากใต้ดิน
แล้วลิง
เหมือนกับบ่อน้ำร้อนจากที่อื่นๆ แต่ที่นี่เป็นบ่อน้ำเย็น
ใช่ ก็จะทำท่อออกไปไง
ผุดขึ้นมาจากใต้ดิน
ก็ลงมาตรงนี้
โดยธรรมชาติ บ่อน้ำบุ้น เป็นภาษาท้องถิ่น น้ำบุ้นหมายถึงน้ำผุด
ก็จับดิ นี่ทางขวาเนี่ยน้ำมันปล่อยออกมาน่ะ
บ่อน้ำบุ้นนี้ ในอดีตเป็นแหล่งน้ำที่ช่วยให้สัตว์ป่าบริเวณนี้ ได้ดื่มกินในฤดูแล้ง ในขณะที่บ่อน้ำตามธรรมชาติแห่งอื่นได้แห้งไปหมดแล้ว แต่บ่อน้ำแห่งนี้ ไม่มีวันแห้ง มีน้ำผุดขึ้นมา ทุกฤดูกาล เมื่อมนุษย์ได้ลุกป่าเข้าไป ทำให้สัตว์ต่างๆ หนีลึกเข้าไปในป่า สัตว์ป่าถูกล่าจนเหลือน้อย และแทบจะไม่มีสัตว์ มาดื่มกินน้ำจากบ่อน้ำบุ้นนี้อีก แต่อย่างไรก็ดี ก็ยังมีลิงป่าฝูงหนึ่ง ที่ลงมากินน้ำในบ่อน้ำบุ้นแห่งนี้ ทุกฤดูแล้ง
Hello. Hi. Subscribe. Yes. Yes. Just press the button. Eh? Subscribe. Or else.
น้ำผุดแห่งนี้ ใส เย็น สะอาด แต่เป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งว่า ในแหล่งน้ำแห่งนี้ ไม่มีสัตว์เล็กๆจำพวกกบเขียด หรือปลาตัวเล็กๆเลย ไม่มีสัตว์น้ำแม้แต่ชนิดเดียวที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำแห่งนี้ ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก
Hello. Hi. Subscribe. Yes. Yes. Just press the button.